คืนนี้คิดว่าน่าจะหรูหรากว่าทุกคืนเนาะเพราะว่าคืนละ1,400วิวทะเลมีไหน
Mấy hết cái mặt tôi.
ชิว
มาเดียวอยู่ที่ดานังกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาเดียวกำลังจะไปที่โรงแรมคืนที่สองของเราเดี๋ยววันนี้ก็มาแอวรอบๆดานังเนาะ ตึกรามบ้านช่องสวยมาก The Hollywood Hotel and Suite ก็จะหรูหรานิดนึง ตอนนี้ถึงห้องพักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในห้องพักนะว่า คืนที่สองของเราจะเป็นจะไดอันนี้เพื่อนจองผ่าน Agoda นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณคืนละ700กว่าบาทเนาะต่อคนประมาณ350 บาท โอเคมาดูห้องกัน เปิดมาก็เจอเตียงเลยเป็นเตียงคู่2อันเนาะเป็นน่าจะระเบียงนะครับ มีทีวีมีโต๊ะสำหรับทำงานได้ส่วนฝั่งซ้ายมือคือห้องน้ำห้องส้วมนะจ๊ะเดี๋ยวพาไปดูระเบียงดีกว่า
เอามีระเบียง
มีวิวสวยหรือเปล่า อ๋อมันจะระเบียงมันเหลือแค่นี้ได้
ฝากั้นเป็นแบบเหมือน
คือนางจมว่าอย่างไฟมาเข้า นี่คือ <laughs> ถอดคีย์การ์ดออกมาเจ้า วันนี้ไปอย่าได้เต้นไฟ
ชั้นอะไรอย่างก็สาม
ชั้น3ห้องนอนสบายๆมาเดียวมาอยู่กันติ้ง พวกเขาเป็นแบบ รูปปั้นของเจ้าแม่กวนอิมเนาะที่แบบองค์ใหญ่ๆแล้วก็ มองไปรอบๆก็จะหันแบบวิวทะเลอย่างนี้งามทะเลงามมากเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อันนี้เป็นวัดออกแนวจีนๆอ่ะ งาม วิวน้ำทะเลนะครับตรงนี้ คนเยอะมาก ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าใดหรอก ทำไมกวนอิมอยู่ด้านนี้ โบสถ์สีชมพูเนาะแต่ว่าอันเปิ้ลมาให้เข้าเพราะเนื่องจากช่วงนี้โคโรนามันระบาดหนักเขาก็เลย no ต่อไปเราจะไปที่สะพานมังกรนะครับ เดี๋ยวมาอยู่กันที่สะพานมังกรเนาะ สะพานมังกร อยู่ตรงนี้ แล้วก็ดังหน้านี่เป็นแบบสิงโตพ่นน้ำย่านนี้จะเป็นย่านที่แบบเจริญมากๆของดานัง ตามไปแอลกัน นี่หมดเดียวค่ะมาถึงที่ สะพานมังกรแล้วนะครับสะพานมังกรว่ะมังกรพ่นน้ำ ตรงนี้คือวิวสวยมาก ตรงนี้มาฮ้องว่าสะพานแห่งความรักนะครับ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายรูปเล่นกันเนาะแถวๆนี้ กาดหลวง vietnam นะเจ้า ใช่เลย มากินอาหารทะเลกันนะเจ้า ข้างหลังนี้เยอะมาก ใหญ่มาก
ไหน อาจจะกี้ดีกว่า
ฮัลโหล Good morning วันที่ 3 แล้วเนาะ วันนี้จะไปบาน่าฮิลนะครับ มื้อเจ๊าของเราในวันนี้ก็คือเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็คือมีของหลากหลายให้เลือกกินเนาะ ฟางเอาอย่างพ่อง มีซุปผักกาดขาว แล้วก็นี่เลย สาวสวยกินแบบนี้ มีสลัดผัก มีพาสต้า เบคอน แล้วก็ขนมปัง สลัด ประมาณนี้
คอยเปิ้นตาหมดนะ มันตาน้อยก็คอยเปิ้นตาใหญ่
อันนี้เป็นโรงแรมสุดท้ายของทริปนี้นะครับ โรงแรมคืนที่ 3 เนาะ Diamond Sea นะจ๊ะ อันนี้รอบโรงแรมหรูหราไฮโซมากสำหรับโรงแรมนี้ กรอกข้อมูลกันแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ต่อไปจะขึ้นไปบนห้องแล้วเนาะ ได้พักอยู่ชั้น 12 นะครับ โอเค คืนนี้คิดว่าน่าจะหรูหรากว่าทุกคืนเนาะ เพราะว่าคืนละ 1,400 กว่าบาท เดี๋ยวมารอลุ้นกัน นี่เนาะห้องก็แบบว่าบ่ได้กว้างอย่างมากมายเนาะ ทีแรกเราหวังไว้มากกว่านี้นะว่ามันจะโอเค อันนี้ก็ <laughs> วิวทะเลมีไหน
เหมือนเดิมนะ เหมือนกับอันนั้นนะ เปิดมา
วิวทะเลหายไปไหน เรารู้สึกว่าแต่คืนที่แต่ว่าโอเคกว่า ราคาถูกกว่าเยอะมาก ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้าของโรงแรมนะครับ ก็คือชั้น 20 เนาะ ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำของโรงแรม จะบอกว่าวิวงามมาก ตามมาดูนี่ ทาดาน ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำ น้ำใสมาก แล้วก็ข้างหลังก็คือวิวทะเล สวยปะ ไปดูกัน บรรยากาศดีๆเลยแต่ว่า มันมีคนเลยอ่ะ ผู้คนหายไปไหนหมด เนี่ยมาช่วงโคโรนาระบาดก็ดีหน่อยตรงนี้ตรงที่แบบมันต้องมีคนมาแย่งชิงฉัน ถ่ายรูป ที่นี่คือของข้าเฮ้ วิวทะเลคือดี ที่สุดใน3โลก เดี๋ยวเขามาเข้ากล้อง
ที่น่ากลัวคนบอกว่าห้ามห้ามห้าม
นี่มีคนจะมาว่ายน้ำกันแล้วนะบัดนาวงานดีนะจ๊ะงานดีกว่ามา
กูมีแต่อย่างที่เพิ่งเอามา
เดี๋ยวก็อัพลงกันทันแหละ
โอ้เดี๋ยวมันก็จะเป็นคนใหม่แล้ว
นี่เราจะไปเดินในทะเลกันนะครับ ตรงนี้บรรยากาศดีมากลมเย็นสุด
อ๋อไอจีสตอรี่ฮะนักนะ
ๆตอนนี้เราก็จะมาชิลเอากันกับ
เมื่อเจ้ามันเนอะ
สาวๆฟังกันเลย
หาลูกมันเจ้ามันเนอะ
มันต้องโลภมึงจะโลภไม่หรอ ตรงจุดนี้คือดีที่สุดใน3โลก เดี๋ยวเราก็จะวิ่งออกไปทะเลกันตรงนี้มันก็โลดไปแล้วมันจะกำหาไปยัง น้องพายจะล่องลงสู่ทะเลแล้วก็จะลอยไปกับทะเลแล้วตอนนี้ <laughs> อันนี้คือชุดหรูหราไฮโซเป็นคุณหนู ตอนนี้อยู่ทะเลแล้ว มีคลื่นเยอะแยะมากมาย
ไทย360 องศา
ดีมากแม่เดินชายหาดยามเย็น เพลินๆนะคะ
Thailand นะ
Yes. จบเวียดนาม